ก่อนนะคะ นี่ร่อนดีไม่มีติดแบบนี้เลยค่ะ กล้วยเน้นๆมีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันกำลังดีเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมกล้วยแบบใส่พิมพ์กุหลาบ5เซนนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบข้ามวันค่ะ หอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการทำยังไงให้ร่อนดีไม่มีติดแบบนี้นะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนของเราวันนี้นะคะ หลักเลยก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกกำลังดีค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนกะทิ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งท้าว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็กะทิค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าก่อนค่ะ เลือกสุกกำลังดีนะคะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงก่อนค่ะ กล้วยน้ำว้าเราจะใช้2ส่วนนะคะ ส่วนขยำใส่เนื้อขนมแล้วก็ส่วนไว้แต่งหน้าค่ะ พอเราปอกเปลือกกล้วยเอาเส้นใยออกหมดเกลี้ยงดีแล้วนะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกกำลังดี ลูกใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้ประมาณ9ลูก หนักประมาณ800กรัมนะคะ จากนั้นขยำ ใครจะขยำละเอียดมากละเอียดน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมชามผสมค่ะ ใส่แป้งมันลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งท้าวค่ะ ส่วนแป้งท้าวเราจะใส่กระชอนตาถี่แบบนี้ ร่อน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  ส่วนที่ละเอียดลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งท้าวจะมีความเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ถ้วย กดกดวนๆแบบนี้ให้ละเอียด ดีก็ได้ หรือจะใช้มือก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ที่มีเลยนะคะ แป้งท้าวเราต้องบดก่อนค่ะ ไม่งั้นจะเป็นเม็ดแบบนี้จะละลายยาก หรือว่าไม่ละลายเลยนะคะ นี่ก็จะได้แป้งเท้าละเอียดละเอียดแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดใครมีที่บดที่ปั่นก็ปั่นได้บดได้เลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของกล้วยของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ได้ค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ หรือจะผสมกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขยำให้น้ำตาลละลายสักหน่อยก่อนค่ะ พอละลายดีแล้วให้ทยอยใส่กะทิ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัวนะคะ ถ้าเกิดกะทิกล่องใช้ได้เลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ค่อยๆนวดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ทยอยใส่ทยอยนวดจะทำให้เข้ากันได้ง่ายมากกว่านะคะ พอเรานวดแป้ง ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นให้เราใส่เนื้อกล้วยที่เราบดไว้ลงไปค่ะ ขยำให้เข้ากันดี ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นำไปตักหยอดใส่พิมพ์ซิลิโคนของเราได้เลยค่ะ ต่อไปให้เราเตรียมพิมพ์กุหลาบนะคะ ขนาด 5 เซนค่ะ เรียงใส่ซึ้งแบบนี้ ป้องกันการติดพิมพ์ของขนมนะคะ ให้จุ่มน้ำมันถั่วเหลือง ทาบางๆให้ทั่วพิมพ์ดีเลยค่ะ จากนั้นให้เรานำกล้วยน้ำว้าที่จะตกแต่งหน้าขนมนะคะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้เกลี้ยง แล้วก็ หั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเรียงหน้าสวยๆใส่ลงไปนะคะ พอเราตัดกล้วยเรียงใส่พิมพ์ครบทุกพิมพ์ดีแล้วนะคะ คนแป้งก่อนตักหยอดค่ะ ให้เราตักแป้งขนมหยอดใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์ดีเลยค่ะ ให้ได้เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ พอเราตักหยอดขนมใส่พิมพ์ครบทุกพิมพ์ดีแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไปตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดี ยกขึ้นนึ่ง ให้ขนมของเราสุกนุ่มดีเลยค่ะ ตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดี ยกขนมของเราขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 20-30 นาทีหรือจนกว่าขนมของเราจะสุกนุ่มดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของแต่ละคนที่ทำนะคะปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อให้สุกดีเลยค่ะ ขนมของเราก็นึ่งครบเวลา 20 นาทีแล้วค่ะ เปิดดูค่ะ นี่ พอสุกแล้วแป้งจะใสขึ้น พอสุกดีแล้วปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันค่ะ ขนมกล้วยของเราก็เย็นตัวสนิทดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ แกะแบบที่ทาน้ำมันที่พิมพ์ ก่อนนะคะ นี่ ร่อนดีไม่มีติดแบบนี้เลยค่ะ แล้วแพรจะแกะแบบที่ไม่ได้ทาน้ำมันที่พิมพ์นะคะ แงะข้างๆก่อน แงะไปรอบๆ แล้วก็ แกะออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ร่อนดีไม่มีติดเหมือนกันค่ะ จะทาน้ำมันหรือไม่ทาที่พิมพ์ก็ได้นะคะ สวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนใส่พิมพ์กุหลาบ 5 เซนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ โชว์กล้วยสีสวยแบบนี้เลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบข้ามวัน หอมหวานมันกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ มี FC หลายคนถามมาว่าขนมกล้วยใส่พิมพ์กุหลาบได้ไหม พิมพ์ซิลิโคนได้ไหม แพรวทำให้ดูแล้วนะคะ สูตรนี้ทำแบบนี้ใส่พิมพ์ซิลิโคนได้ร่อนดีไม่มีติดแบบนี้ค่ะ สวยงามน่าซื้อน่าทาน เพิ่มมูลค่า แบบนี้เลยนะคะ